อ้าวพี่กิตตื่นแล้วเหรอพี่ พี่ไม้ตื่นแล้วเหรอ
ใช่ พี่พี่พี่มาล่า
ฮะ
หืม
ฉลามแต่เช้าเลยเห็นไหม
ไม่ พี่ยังไม่ได้นอน
เอออ้าวโหพี่ไม้โต้รุ่งเลยเหรอแต่ว่า
อ้าว
ใช่
เอ้ย ตื่นได้แล้ว
เออ
คุณซีบุง แทงตูดเลย
สวัสดี
ตื่นเร็วตื่นเร็ว
ตื่นได้แล
ไม่อยาก้ตื่นอ่ะ
ว แทงตูดแล้วเร็วๆตื่น
เฮ้ยจุ๊บแจงแทงอย่างเดียวไม่ได้นี่ต้องใช้ไม้พายตีกวาดกวาดหน้า
ไม่ตื่นได้เปล่า โอ้ตื่นก็ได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 ้
แทงแทง
กวาดหน้า
อะไรจะขนาดนั้นกันนะ
ตื่นได้แล้วจ้า ไปแล้วเราจะได้ขึ้นเกาะกันแล้ว
เฮ้ยได้ข่าวว่าใน part ที่แล้วเนี่ยเราเจอืกับนี่เครื่องส่งสัญญาณใช่เปล่ามันเป็นเหมือนมี่เสาวิทยุด้านบนน่ะ
อ ม ใช
ใช่แล้วครับผม
ใช่ทุกคน
ว้าว
ว้าว
ไปดิ
นี่คือเกาะเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือฉันน่ะบอกได้เลยนะว่าฉันน่ะไม่ว่ายน้ำไปแน่
โอเค
อ๋อ
ขับเข้าไปใกล้อีกหน่อย
ก็ได้งั้นเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟถึงที่เลย
โอเคไป
ใช่
ๆไปเลยพายด้วยพายด้วยเดี๋ยวฉันช่วย
ไป เอาไปเอาไปโอเคไป
เออ
มา รู้สึกว่าเกาะเนี้ยใต้น้ำมันจะมี
โอเคต่อไปต่อไป
ไปอย่างนี้เลยเหรอ
ห้องด้วยนะ
อืม
ไปคุณจะไป
ห้องอะไรอ่ะ
เราจะต้องดำน้ำไปเพื่อดูว่าด้านล่างอะมีหลักฐานอะไรหรือเปล่าว่ามันมีคนมีชีวิตรอดอยู่ที่นี่ไหม
พอแล้วมันเลย <laughs> มันเลย มันเลยแล้วอ่ะ
โอเค โอเค
โอเค
ทิ้งทุนเลยทิ้งทุนเร็ว
ทอดสมอ
ทิ้งไปแล้ว จะเอาขึ้นทำไม
อ้าวเหรอ
เงี้ย
<laughs>
ไปไปไป
พี่กิต
ฮะ
ต่อให้หน่อย
นี่นี่ขึ้นทางนี้พี่แดงขึ้นทางนี้มาเร็วมา
ประเดิม
อุ๊ยๆทุกคนทุกคน
ว้า ว
ใต้ล่างมีใต้ล่างมีห้องด้วยอะเหมือน
ใช่เหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
มันจมอยู่กลางน้ำเลยใต้ล่างอะลงมา
อยาก
โอ้โ
ดูดิ
ลงมั่ง
ห
ลงละกัน
จุ๊บแจงอย่าลง
เย
เดี๋ยวพวกเราเข้าไปดูเอง
จุ๊บแจงอย่าลงบอกเลยตรงนี้อย่าลงเลยเด็ดขาดบอกเลย
โห
จุ๊บแจงมาทางนี้
วู้ฮู้
จุ๊บแจงมาทางนี้
เฮ้ย ทุกคนในนี้มันมีอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอเคด้านล่างฉันเก็บของไปหมดแล้วพวกเราขึ้นไปข้างบนกันไป
ปาปาปาขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
ได้ครับ
จุ๊บแจงมาทางนี้จุ๊บแจงมานี่
โห
เฮ้ยตรงนี้มีของมีของ
ของเต็มเลยอ่ะ แล้วที่นี่นี่มันเป็นแหล่งอารยธรรมปะเนี่ย เฮ้ย เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
น่าน่าจะเป็นสถานวิจัยเขาบอกว่า
เขาเขียนว่าเจ้าฉลามชื่อว่าบรูช
บรูซ
เราตั้งฉลามตัวนี้ชื่อว่าบู
เฮ้ย
บรูซ
ใช่เพราะว่าเนี่ยทุกคนดูดิเขาเคยทำกรงให้ฉลามด้วยนะ
ใช่เห
อ๋อ
นี่
รอ
นี่แล้วเขาบอกว่าเราสามารถจับบูธได้แล้ว
ว้า
เฮ้ย
จับได้มากมั้งกรงแตกขนาดเนี้ย
ว
นั่นน่ะสิพี่ โอ้ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
ปะปะปะ มีทางขึ้นอยู่สองทางนะมีโน้ตด้วย
ไหนครับ
มานี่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 
เอา
ตรงนี้มีกล่องตรงนี้มีกล่องครับผม
โอ้โหพี่ไม้ในนี้ โอ้โหมีกอง โหได้ของเต็มเลยได้สูตรอาหารด้วย
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
coconut chicken คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยสูตรอาหารเหรอ
เฮ้ยไก่มะพร้าว
เฮ้ย เกามาไผ่
ผัว
แง
ปวดทำไม
ทำไมวะไม่เข้าใจ
<laughs> โอ้ย
จะไปทำมวล
ผวนทำไม
เฮ้ยอะไรครับ
ตอนนี้รู้สึกไม่มีอะไรแล้วนะ เราขึ้นฝั่งนู้นบ้างดีกว่าพี่แจง
โอ้
เฮ้ย ข้างบนนี้มันดูมีอารยธรรมอะ
ใช่มันเหมือนเหมือนเหมือนมีคนเคยอยู่มา
อารยธรรม
เฮ้
ก่อนปะ
เฮ้ยดูบนนี้ดิ
อะไร
อะไร
อะไรหรือบนไหนอะ
ดูนี่ดูนี่ฉันอยู่นี่
เอ้ย
เอ้ยเจ๊แป้ง
เฮ้ย
ขึ้นไปได้ไงอะ
บ้านทางฝั่งซ้ายมีบันไดขึ้นมาดิ
ได้ดีได้ดี
Come on come on
ปัง ปังตรงนี้มีโน้ต
Come on baby เฮ้ย แป๊บนึง กองหลบ ว้าว
วู้ฮู้วู้ฮู้
ไปเร็วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
Come on come on come on
รอด้วย ฉันขึ้นด้วย
โอ้โห
Come on come on come on
โอเคกำลังไปกำลังไป
ขึ้นมาครับขึ้นมา
วู
อู
เอาสิ้พิงจับ
้
เฮ้ยจับแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
โอเคได้ฮึบ
โอ้ยวุ๊บ
เป็นไรปราง
ตก
อ้าว
อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้ทางทางลัดมาเลยดิ
ขึ้นมาแล้ว
ไอคนนี้
นี่
โอ้โฮ
ทางลัด
นี่นี่พี่กิตมีทางลัด
โอ้โห
<laughs>
ลัดอะไร
น่าเกลียดอ่ะ
คนน่าเกลียด
มีใครจะไปทางลัดไหม
โอ้ ยโคตรขี้โกงอ่ะพี่ไม้เลิกไปทางปกติเหอะ
โอ๊ยพี่กิตแป้งตก
ใช่
ว้าว
แรงตกอยู่ไหนอะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวแจงไปทางลัดเอง
เนี่ยจากการที่เราสำรวจมาแล้วอ่ะฉัน
อืม
อือฮึ
ฉันเห็นว่ามันไม่มีคนเลยอ่ะปาง
ก็มันไม่มีจริงๆนั่นแหละ
งั้นเราต้องขึ้นไปข้างบนนู้นป่ะ
ข้างบนหรือเปล่า
ข้างบนมีอะไรป่ะ
เฮ้ยเออตรงนั้นมีเสาส่งสัญญาณอยู่นี่นาเผื่อ
ไป
เออเผื่อมีคน
ว่าจะส่งสัญญาณได้ปะ
เราขึ้นไปดูกัน
ไปพร้อมกันเลยดีกว่า
เราต้องมาทางนี้
เนี่ย ฮึบ
อุ๊ย
เฮ้ย
อัปเดตแป้ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
อะไร
อะไรอ่ะ
เมื่อก่อนไม่มีท่อตรงนี้ในในในชาติที่แล้วของเรามันไม่มีท่อตรงนี้
ในชาติที่แล้วเหรอ
ในชาติที่แล้วเหรอ
ตอนนี้เราอิเซไกอ่ะ
อ๋อนี่คืออิเซไก
เออในชาตินี้มีท่อให้เราด้วย
อ้ายเราหล่นโอ้ยขนาดมีท่อเรายังหล่นเลยอ่ะ
เอาพี่แจ๊ค
อย่าหล่น อย่าหล่น ค่อย ๆเดิน
เฮ้ย มาเร็ว มาเร็ว คุณสิบุงโอ้โ
วู
เฮ้ย
้
ห
โอ้โฮ ฉันขึ้นมาข้างบนได้แล้วนะ
โหอย่างสูงเลยอะ
เฮ้ยมีแผนที่อะไรเนี่ย
ก็ขึ้นมาแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยนี่ที่ไหนเนี่ย
Headlight
เราจะมี บะ
blueprint blueprint
เอ้ยไอ้เบาะแสหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
ทุกคนมีมีโน้ตด้วย
นี่ไง
เฮ้ย อันนี้มัน Blueprint เป็น Headlight เราจะมีแสงที่หัวกันแล้ว
blueprint
ว้า
ว้าว
วแถมยังมีรูปภาพเป็นยูโทเปียด้วยเหมือนเป็นสถานที่ที่คนเขาแบบน่าจะเป็นที่หลบภัยอะของคนแน่นอนเลย
อุ้ย เหมือนตึกจมน้ำมากกว่า
เอา
อืมแต่ฉันว่าตึกจมน้ำแบบเนี้ยน่าจะมีคนรอดชีวิตนะถ้าพวกเราอะไปที่เนี่ยเราอาจจะเจอคนแล้วก็น่าจะแบบหาทางรอดจากในโลกที่จมไปด้วยน้ำนี้ได้นะ
ใช่
ใช
เฮ้ย เมื่อกี้ห่นูเก็บโน้ตได้ใบหนึ่งอ่ะ
อืม
เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูดูก่อนนะ
เขาบอกว่ามีคนอัดอยู่ที่พิกัดห้าสองเก้าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ห้าสองห้าเก้า
ห้าสองห้าเก้า
ห้าสองห้าเก้า เหรอ เฮ้ย ทุกคนแต่จริง
ใช่
ๆ แล้วจะบอกว่า Utopia เนี่ย ฉันเคยได้ยินมานะ มันเป็นแหล่งอารยธรรมสุดท้ายของมนุษย์ที่จะไปอยู่รวมตัวกัน ฉันคิดว่าเราน่าจะมีความหวังแล้วล่ะ
หนูก็เคยได้ยินมาเรื่องยูโทเปียที่มันมีสัตว์เยอะๆไง
ใช่
อันนั้นสู่โทปีอ่ะ
นั่นมันซูโทเปีย
ไม่เยอะ
ไป ๆ ๆ ๆไปเถอะทิ้งปางอยู่นี่คนเดียวแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แล้ว
ปวดหัวเลย
เก็บหมดแล้วเหรอเราฟาร์มของหมดแล้วใช่ไหม
นี่มีอันนี้อีกไงเนี่ย
อืม
เฮ้ย
วิอะไรเนี่ย
เฮ้ย
จริงๆมันจะมีโน้ตอีกโน้ตอีกนะเธอเดินเข้ามาก่อน
ไหนไหนไหนพี่ไม้
ได้เลย
โอ้
ฉันอยากไปยูโทเปียฉันอยากไปมากเลย
เออน่าไปนะ
จะไปดูสัตว์เหรอ
นี่วะ
อืมนี่มาสู่เทอเปียเปิดเล่นซ้ำเลยแฮะ
ครับ
นี่ทางนี้ทางนี้
นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ทางนี้ทางนี้นี่นี่
ไหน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 
อืม
อ๋ออ๋อ พวกนายอยู่ในนั้นกันอะ
นี้อะนะ ฮึบ
เฮ้ย
ได้มาแล
เฮ้ย
เขาบอ
้ว
เขาว่าอย่างไร
กว่าอะไรอะ
เป็นเกี่ยวกับ เอ่อ อ๋อ เหมือนเป็นคนกำลังส่งสัญญาณน่ะ
วันที่อะ
แต่ละวัน แต่ละวันไป ว่าแบบมีใครเป็นอะไรบ้าง พยายามขอความช่วยเหลืออะ ประมาณนั้น
อ๋
อืม
ใช่ เราอยู่ตั้งแต่มกราเนี่ย
อ
จน จนเดือนไหน มีนาเลยนะ
นาย
อุ้ยมัน
มกรา
นายลองอ่านดิฉัน
นานมากเลยนะ
กุมภามีนา
ฉัน
มีนาเมษา
มีนาเมษา
นายลองอ่านดู ฉันเป็นคนติดต่อเขาเองแหละ
ทำไมอ่ะ
ฮะ จริงเหรอ?
ชื่อไมค์
วันวันที่แปด ไม่ if you are reading this
<laughs>
เฮ้ย
ไม่ใช่นะ ฉันบอกเลยว่าอันนั้นชื่อไม้ แต่นายอะชื่อไมกี้ มี วาย สามตัว
โอเค
เออ
ด้วย
ต้องออกแล้วแหละ
เอางี้แล้วกัน เราอะจะไปตามพิกัดที่เขาบอก ไหน ๆ เราก็มีตัวนำทางแล้ว
อืม
จี พี เอสอะ
เฮ้ย
มาแล้วพี่แจง
ต้องลองดู
อ้าวอยู่นี่เหรอ
ฉันฉันอยู่เรือตั้งนานแล้ว
อ้าวเหรออยู่นี่เหรอ
เออ
พี่ไม้มา
ปัง
นะ
จัดการเลย เธอไปใส่รหัสลับไปห้า
ได้
ฉันอยู่บนหัวเธอ
สองห้า
เลย
ได้ไง
เก้า ฮึบ
ห้าสอง ห้า
คันโยกหนึ่งที
ไอ้ใครใครเป็นคนกดเนี่ย
ฉันเปล่า
<laughs>
ห้าไอ้ใครเป็นคนกดเนี่ย
<laughs>
จุ๊บแจง
แต่ไม่ได้กด ยังไม่ได้กดเลย
ห้าสอง
พี่กิตน่ะสิ
ห้า
อะอะไรพี่อยู่ฝั่งนี้ไม่ได้กดได้ไงล่ะ
ห้าเก้าเฮ้ยได้แล้ว
โอ้ย
เฮ้ยพี่แกตอุ้ยไปข้างหน้า
ไปยังไปยัง
เฮ้ยไม่ไกลนะ
ไปข้างไหน
ห่างจากเราเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าเมตรเท่านั้นเอง
โอ้
โอเค
อะ
ไป
ฉันนอนรอสัก
ไม่ไกลหรือ
สองปี ฉันว่าน่าจะถึงแหละ
อืม
โอ้โฮ ถ้าเราพายเอาอะน่าจะเร็วนะ น่า
โอเคไปไปออกเรือได้แล้วเด็กๆ
ลงไปดิ
เฮ้ย ทุกคนระวังตัวด้วยนะ พายุกำลังจะมา ฉันว่าตอนนี้หมอกมันเริ่มลงแล้วอะ
รีบออกจากเกาะนี้ก่อน
อืม
ถ้าพายุมาเราพัดแพเราไปกระแทกโดนสิ่งก่อสร้างนั้นคงแพแตกแน่นอนอะ
ใช
อืม่
น่ากลัว
เดี๋ยวกัปตันจะ ใสไปทางพิกัดนั้นให้
ใส่เลยครับ
ใส่บอสีบอทีมกั
ไสว่าสิบ่ถิ้มกัน
น
ว่า
อยากจะ
ว่าแล้วครับ
แล้ว
อยากจะฟาดด้วยเบ็ด
โอเค ไป
โอเคครับผมกำลังหมุนหมุนหมุนให้ครับผม
อุ้ย ตกเลย
เก่งมากเก่งมาก
ต้องไปทางข้างก่อนแล้วก็
อุ้ย
เฮ้ยฝนตก
ฝนตกทุกคนระวังตัวด้วย
ฉันบอกแล้วว่ามันมีพายุ
พายุ
โอ๊ย โอ๊ย ฉันโดนพายุพัด โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มันไม่ขนาดนั้น มั้ง
โอ๊ย พายุ
อ่ะไปเลยเร่งให้เร็วกว่านี้พี่กิตเร่งให้เร็วกว่านี้
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อ๋อทุก
ลา
ฉลามตัว
คนคะมารวม
ก่อน
เริ่มเลย
กันตรงนี้มาเดี๋ยวหนูจะทำสิ่งมหัศจรรย์บางอย่างให้หนูจะทำการใส่สูตรอาหารให้เอง
อุ๊ย อยากสูตรอาหารใหม่
ใช่แล
เฮ้ย
นี่มีอะไรอ่ะ
้ว อันแรกก็คือ
ชื่อว่า
coconut chicken
เฮ้ย เอาเลย ๆ ๆ
และอันที่สองก็คือ shark เฮ้ยเนื้อฉลามมันมาทำเป็นอาหารได้
โอ้โฮ
อู้
เฮ้ยเรามีนี่
ว้า ว
หัวปลาดุกดีลัก
โอ้โห
ฮะ
เฮ้ย
อุ้ยเรามีอาหารเยอะมากเลยอะ
อืมแต่ว่าเราไม่มีเห็ดเลยอ่ะ
เออไม่มีเห็ดอะแล้วสาหร่ายฉันไม่อยากกินอะมันชอบติดฟันอะ
ก็อย่างว่าเนาะ
ก็ได้ดัดฟันน่ะ
เออ
A few moments later.
จงมองอารยธรรมแห่งแสงไฟทะดาน
เฮ้
เฮ้ย
ย
เหตุไร
หัวไฟ
ฉันก็มีแบตเตอรี่เหมือนกันน่ะมีใครจะเอาไหม
เฮ้ยเราขอประมูลประมูล
เอา
แบตเตอรี่นี้ใครจะประมูลครับเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาท
ผม ไม่เริ่มต้นที่สาหร่ายหนึ่งกอ
สาหร่ายหนึ่งกอครับ
ฉันให้ ฉันให้อันนี้เอาไหม
เอาเอาเลยจุ๊บแจวไป
เอ้า โลภอ่ะ
อ่าเนี่ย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 
ทุเรศ
เฮ้ยพี่กิตหรือว่าเขามีไฟ
เฮ้ยเราก็เป็นคนมีไฟเหมือนกัน
นะ
นายเห็นไฟบนหัวเราไหมอะเราแสดงจุดยืนแล้วโว้
โอ้ยพี่แจงไม่มืดมนอีกต่อไป
Two days later.
ฉันจะให้พวกเธอแหละ
กัปตัน
กินไปเลย
ว่าไง
ผมเห็นเงาทางขวาไกลๆครับผม
เยอะแยะเลย
นายส่องกระจกหรือเปล่า
กระจกบ้าอะไรอยู่ริมน้ำเนี่ย
อ๋ออุ้ยทำไมมันมืดอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้ อะไรอะมันมีเสาสัญญาณข้างบนด้วยมีมีเหมือนขนขนเลย
เดี๋ยวใช่เหรอ
เฮ้ย
คนคนอะไร
เออดูดิ
เอ้ยปปราสาทปะน่ะ
มีคนอยู่แน่ๆเราเจอยูโทเปียแล้ว
เฮ้ยหรือว่าเราเจอ YouTube
ยูทูบไม่ต้องเจอก็ได้
อืม
ตะกิดรีบพายเร็วตะกิดรีบพายเร็ว
เราลงคลิปทุกวันนะ
ใช่เราก็ลองคิดว่าเหมือนกันแต่ปาง
อืม โฆษณาสินะ
เฮ้ยฉันว่าข้างในมันดูมีสิ่งปฏิกูลเอ้ยไม่ใช่
ลักษณะ
เฮ้ย
ปฏิกู
สถาปัตยกรรม
สิ่งปฏิกูล
ปฏิกูอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันเหมือน
เฮ้ยเฮ้ย
เรือเรือยอชต์ลำใหญ่อ่ะ
เฮ้ยมันมันดู
เออจริง
อุ้ย
แปลกๆอ่ะ
มันเหมือนเรือมากกว่านะ
เฮ้ยมันเหมือนเรือ
เออมันไม่ใช่เกาะแล้วมันคือเรือ
เพื่อนรู้ไหมกว่าในในชาติที่แล้วกว่าเราจะมาถึงเรือ part ที่สิบกว่าเลยนะ
ใช่ พวกนายเร็วมากเลยอะ
แสดงว่า ใช่ตอนแรกตอนแรกฉันก็คิดว่าฉันจะได้เจอเกาะและจับสัตว์แต่ตอนเนี้ยฉันคิดว่าไม่ใช่แล้วล่ะเรามาเรือแล้วล่ะ
เออ
เฮ้ยแต่ฉันจะบอกว่าบนเรือนั้นน่ะมันมีสัตว์ให้พวกนายจับเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ฉันว่า
ตัวอะไรนี่
แต่ไม่รู้พวกนายจะจับมันได้หรือเปล่า
ฉัน
spoil หน่อย
ฉันว่ามันมันไม่ใช่สัตว์ที่จับได้นะนายเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าแต่ฉันบอกเลยนะว่าฉันกลัวมากฉันไม่อยากขึ้นไป
มันคืออะไรอ่ะ งั้นนายก็อยู่เฝ้าเรือไป
อ้าว
ใช่พวกนายขึ้นไปเลยก็ได้ฉันไม่ขึ้นก็ได้นายก็ไปตายข้างในเรือแล้วกัน
เฮ้ยนายแช่งเหรอ
อย่าให้ได้ยินเสียงกรี๊ดนะ
ไม่กรีด ไม่เคยใครเขาจะกรีดกันบ้าบอ
A few moments later.
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
หูมันใหญ่มาก
โอ้มันเบิ่มมากเลยนะ
มันเบิ่มเบิ่มเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอส่องดูข้างในแล้วกันว่ามีสิ่งมีชีวิตไหม มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มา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 เฮ้ยไหนไหนมันก็มืดพอดีพวกเราสวมไฟบนหัวไหม
อันนี้ ฮะ
เฮ้ยแจมความคิดที่เยี่ยม
เออ
เนี่ยเอ้ยสว่าง
เฮ้ยทุกคน
โอเค
พร้อมไหม
เราทำพื้นที่ให้คน ไม่กล้าลงน้ำแล้ว
โอเคเลยเยี่ยมมากอ่ะ
ขอบคุณนะ
นี่ใครยังไม่ได้เติมน้ำอ่ะเติมอาหารอ่ะเอาไปด้วยนะเพราะว่าข้างในนะมันอันตรายมากฉันขอ
โอเค
ได้เลย
เตือน
หุยทุกคนปางว่านะตอนนี้มันกลางคืนอ่ะ แล้วพี่แจงก็แอบแววมาว่ามันมีผีอ่ะ
งั้นเราไม่รอแล้วเรานอนแล้ว
อ๋องั้นไม่มี ไม่มีเลย
เรานอน
ไม่มีผีสักตัวเลย
มันมืดอ่ะไม่อยากขึ้นไป
ฮ่า
ไม่มี
เลย
ผี นายขึ้นได้ ขึ้นไปเลย
งั้นเราเข้าไปตอนเช้าแล้วกันนะ
ไปนอนดีกว่าทุกคนไปนอนไปนอนไป
อ้าว
นอนนอน
นอน
ฉันแย่งที่นอนนะหอก
นอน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 
พี่แจงมาช้าไม่มีที่นอนนะนอนบนพื้นตีนนะ คิกคิกฮ่าฮ่า